สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พลังงานแรนดอมนะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อของวิบากกรรมค่ะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ หัวข้อแรนดอมเต็มๆนะ สำหรับคนที่ชื่นชอบแรนดอมนะคะ วิบากกรรมความรักจะหมดไปหรือยัง จะมีรักดีๆเข้ามาไหมนะจากนี้ไปอีกสามเดือน วันนี้จัดเต็มให้ตั้งแต่เรื่องราวของคนที่เกิดในแต่ละวันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะร้อยเรียงไปเลยนะคะ รวมถึงทิศทางความรักเป็นคนใกล้หรือคนไกล รวยไม่รวยโรแมนติกไหม รักจะมีอุปสรรคอะไรที่เราจะต้องเตรียมรับมือ วันนี้เราจัดการให้กับกลุ่มคนที่อยู่ในเกณฑ์ธาตุน้ำค่ะ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎ ลัคนามีน ลัคนาพิจิก ลัคนากรกฎ นี่คือแรนดอมในหัวข้อนี้เป็นของพวกคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราววิธีการพยากรณ์กัน ส่วนใครที่ไม่ถนัดฟังแรนดอม แนะนำไปฟังดวงรายเดือนแบบโหราศาสตร์ แบบดวงดาว แบบทาโร่ ไปฟังตรงนั้นได้เลยดูใน playlist นะคะ เรามาเข้าสู่การพยากรณ์กันนะคะ ก่อนอื่นนักพยากรณ์จะเป็นตัวแทนหยิบให้ว่าคนในแต่ละวันความรักจะไปในทิศทางใดนะคะ จะเป็นการรักตัวเอง อยากรักอิสระ หรือการอยากมีคนรู้ใจกันแน่ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก่อนอื่นเปิดใจกว้างๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวม ไม่ได้เจาะดวงใครเป็นคนไปเนาะ ดังนั้นฟังไว้พอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณค่ะ ความสุขความเบิกบานนะคะ รับแต่สิ่งดีๆ พลังงานบวกไปก็แล้วกัน คนวันจันทร์ค่ะ คนวันอังคาร คนวันพุธ คนวันพฤหัสนะคะ คนวันศุกร์นะ เดี๋ยวขยับนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะได้ชัดนะคะ คนวันเสาร์นะคะ ท้ายสุดสุดท้ายจ้ะ คนวันอาทิตย์เนาะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งการพยากรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิบากกรรมความรักหมดไปหรือยัง จะมีรักดีๆเข้ามาไหมในช่วงนี้นะคะ สามเดือนนี้สำหรับคนวันจันทร์นะคะ โอ้โห คงต้องใช้ อย่าใช้คำว่าวิบากกรรมความรัก ต้องใช้คำว่า คุณยังต้องสับสนและลังเลกับการเลือกคู่นะการเสี่ยงทายเลือกคู่ควง คู่รักนะคะ คุณเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากๆ จึงเป็นเหตุและผลให้ช่วงเวลานี้นะคะ ในสามเดือนนี้อาจจะมีคนมามากหน้าหลายตาอยากทำความรู้จักกับคุณ และคุณก็จะต้องปั่นป่วนหัวใจกับการตัดสินใจเลือกใคร บางทีคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณอาจกำลังคุยกับเขาอยู่ และอาจจะมีคนอีกคนกำลังอยากจะคุยกับคุณ มันก็สับสนอลหม่านกันละค่ะ ทีนี้ก็ปรารถนาให้คุณเสี่ยงพวงมาลัยเลือกคู่ได้ถูกคนก็แล้วกัน ไม่ใช่วิบากกรรม แต่เป็นความ เอ้ยลุ้นน่ะว่าเราจะได้คบคนแบบไหนนะคะ คนวันจันทร์ถือว่าเป็นตำแหน่งไพ่ของดวงมีเสน่ห์นะคะ เป็นช่วงเวลาการเลือกคู่ค่ะ มาดูนะคะ คนวันอังคารในช่วง สาม เดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่เจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญ เราจะนับจากเดือนที่คุณเจอไปได้เลยนะ เดือนหนึ่ง เดือนสอง เดือนสาม นะคะ พลังงานของคุณเป็นไพ่เนื้อคู่นะคะ คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักตามภพชาติ ตามสัญญานะคะ ตามเรื่องของบุญสัมพันธ์ กรรมสัมพันธ์ ผูกนำพาให้เจอในภพปัจจุบัน ดังนั้นเขาและเธอนะคะ ต้องมีเกณฑ์ต้องเจอคุณนะคะ คนวันอังคารเกณฑ์ของคุณคือเกณฑ์เนื้อคู่ค่ะ เมื่อคุณเจอเนื้อคู่ มันก็จะมีจุดเริ่มต้นของคำว่าการเดินทางของความรักอะค่ะ พบเจอ เรียนรู้ ฟันฝ่า แล้วก็ลงเอย ดังนั้นคุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าวิบากกรรมความรักกับการเริ่มต้นรักอีกครั้ง ก็คือการเรียนรู้ปรับตัวนั่นเองนะคะ ถือว่าคุณยังมีความรักนะคะ ซึ่งแสดงว่าชาวธาตุน้ำทุกคนนะคะ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎ อยู่ในเกณฑ์ เขาเรียกว่ามีออร่านะ มีราศีนะ จันทร์อังคารก็โดดเด่นมากๆ ขอดูคนวันพุธหน่อย พุธกลางวัน พุธกลางคืนรวมเลยนะคะ คนวันพุธนะคะ ดวงโสดค่อนข้างเด่นกว่าใครนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นสายที่อยากจะโฟกัสนะคะ มุ่งไปที่เป้าหมายชีวิตนะคะ คุณอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องการงาน การเงิน การใช้ชีวิต การโยกย้าย การขับเคลื่อนดวงชะตาตัวเองไปในทิศทางของความมั่นคง การแสวงหาช่องทางการสร้างรายได้เสริม การเพิ่มเติมศักยภาพ การเรียนรู้ การไปศึกษาต่อในต่างแดน การเพิ่มเติมการเรียนปริญญาอีกใบนะคะ คงแก่เรียนเลย เพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างโฟกัสที่ตัวเองกับเป้าหมายความสำเร็จ คุณมองความรักเป็นเรื่องที่ไม่ต้องรีบร้อน หรือพูดง่ายๆ บางทีคุณก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อใจความรัก ไม่ค่อยเชื่อใจใคร คุณอาจจะเคยผ่านความผิดหวัง จนกลายเป็นคนเก็บความรู้สึก แล้วก็ไม่กล้าที่จะเปิดหัวใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะกลัวเจ็บเหมือนเดิม และบางทีอารมณ์และบรรยากาศของคุณเป็นคนที่บางบางวันเนี่ยอยากคุยจ้อเลย บางวันฉันไม่อยากคุย ฉันชัตดาวน์ ฉันอยากจะปิดปากนะ ฉันไม่อยากพูดกับใคร ก็เป็นแบบนั้นนะคะ บางคนก็ introvert รักสันโดษนะคะ คนวันพุธกลางวันพุธกลางคืนยังไม่เด่นเรื่องของความรัก ชอบอยู่นิ่งๆ ชอบอยู่กับบรรยากาศของตัวเอง ชอบอยู่กับกิจกรรมที่ตัวเองชอบ รู้สึกว่าตัวเองคือ safe zone ที่ดีที่สุด คนวันพุธไม่เด่นเรื่องของความรักค่ะ แต่ถามว่าเป็นคนรู้แจ้งในเรื่องของความรักดี เป็นคนรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด ก็อาจจะไปสายการ การฝึกปรือด้านอื่นนะคะ ต่อมาค่ะ คนวันพฤหัสบดี เกณฑ์ธาตุน้ำวันพฤหัสนะ มีพิจิกกรกฎ คุณนะคะ ยังคงต้องเจอวิบากกรรมความรักนะคะ คนที่เจอคลิปนี้อยู่ ถ้าคุณไม่ได้โสด คุณกำลังมีคนคุยอยู่ อาจจะเจออยู่ดีๆคุยแล้วหายไปนะคะ หรือคุณอาจจะเจอคนที่ผ่านการ เลิกลาหย่าร้าง พ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในชะตาดวงของคุณก็เป็นได้ แต่ความรักครั้งนี้มันไม่น่าจะทำให้คุณสุขใจ น่าจะเป็นอะไรที่ร้อนรุ่มกุ้มอกกุ้มใจ ความรักผิดที่ผิดเวลา หรืออาจจะเป็นรักซ้อนรักซ่อนเงื่อนก็ได้ ดังนั้นนะคะ ช่วงเวลานี้ความรักต้องพึงระวัง สำหรับคนวันพฤหัสวิบากกรรมถาโถมนะคะ แนะนำนะให้คุณไปโยกย้ายปรับเปลี่ยนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะโต๊ะเครื่องแป้งที่คุณต้องแต่งหน้าแต่งตัวยิ้มให้กับกระจกอะค่ะ ปรับเปลี่ยนทิศทางปรับมุมองศานะคะ ให้ให้เกิดการปรับเปลี่ยนนะคะ จะน่าจะดีแก้เคล็ดกันไปนะ ต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ชาวราศีมีน พิจิกกรกฎธาตุน้ำวันศุกร์นะคะ โอ้ ปรบมือค่ะ คุณมีเกณฑ์พบเจอความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคู่รัก คบกันยืนยาว คบกันต่อยอด และลงเอยด้วยการแต่งงาน คำมั่นสัญญาการผูกมัด คนที่มีคู่แล้วกำลังดูคลิปนี้อยู่ การเติบโตของความรักกำลังจะเกิดขึ้น งอนกันก็ปรับความเข้าใจได้ หรือถ้าอยู่ในขั้นตอนที่คบกันมานานก็อาจจะไปสู่ในตำแหน่งของความชัดเจนในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวนะคะ ความรักของคุณนะคะ มีความโดดเด่นนะคะ ไม่มีไพ่วิบากกรรมนะ เป็นความรักที่ถึงเวลาลงเอย พบเจอเนื้อคู่และเป็นคู่แท้ ดีใจด้วยกับคนวันศุกร์ค่ะ ไปต่อค่ะ นะคะ ชาวธาตุน้ำมีพิจิกกรกฎที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะยังอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่กับตัวเองค่ะ ค่อนข้างเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนรักนะคะ เป็นตัวเองเป็นยังไงก็ธรรมชาติก็เป็นแบบนั้นนะคะ และเป็นคนที่ยังไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ ความรักถ้าไม่ดีคุณก็เลือกที่จะหวงแหนตัวเองและไม่สนใจ คนรักจะมายืมเงินหรือคนแค่คุยมายืมเงินไม่มีทางหรอกนะคะ ดังนั้นช่วงเวลานี้คุณมองว่าความรักอาจจะมาถ้ามาไม่ดีมาเพื่อปอกลอกมาเพื่อ เอ่อ เขาเรียกว่า เบียดบังอำ อำพรางเกี่ยวกับการเงินหรือมาแบบอะไรถือว่าไม่ work ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ คนวันเสาร์คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักจากจากสแกมเมอร์หรือมิจฉาชีพ แต่คุณเป็นคนที่ระวังตัวก็จะอยู่รอดปลอดภัย ความรักไม่ชัดเจน วิบากกรรมความรักมาในรูปภาพของความจอมปลอม การปิดบังอำพราง การซ่อนเร้นความชั่วร้าย ก็ต้องระมัดระวังพวกสแกมเมอร์ คนที่ เจ้าชู้นะคะ ต้องระวังนะ เออถ้าไม่ดีคุณไม่เอาอยู่แล้วนะคะ ไปต่อคนวันอาทิตย์นะคะ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎ กลุ่มชาวธาตุน้ำที่เกิดวันอาทิตย์ไพ่ของคุณคือ แรงแค้นเนาะนั่นหมายถึงความรักในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ได้เหมาะที่จะเหมาะกับคุณหรือคุยคุยหายหายหรือเข้ามาก็ไม่ถูกสเปคไม่ถูกใจหรือเข้ามาก็ดูด้อยกว่าเราอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่ได้ส่งผลนะคะก่อก่อให้เกิดความรักความสัมพันธ์ ดังนั้นนะคะคนวันอาทิตย์ไม่ได้เด่นเรื่องของความรักยังติดวิบากกรรมบางอย่างมีความรักมักจะเป็นฝ่ายให้คุณให้ให้ทั้งความรู้สึกให้ทั้งตัวให้ทั้งเงินให้ทั้งทรัพย์สุดท้ายเขามองไม่เห็นค่าคุณค่ะนะคะดังนั้นช่วงเวลาสามเดือนนี้ถ้าจะมีใครเข้ามาดูให้ดีๆดูให้ดีๆนะ คนที่โชคดีจริงๆที่ได้ลงเอยความรักนะคะถือว่าเป็นคนวันเสาร์นะคะแล้วก็คนวันอังคารนะคนวันจันทร์นะอยู่ในเกณฑ์ของความช่างเลือกนะมีเสน่ห์เลือกคู่อยู่คนวันจันทร์เลือกคู่ดูดูก่อนคุยคุยก่อนนะคะคนวันพุธเลือกที่จะมีความสุขอยู่กับตัวเองไม่ทุกข์นะคะไม่ทุกข์บอกเลยแต่คนที่จะต้องระมัดระวังความรักนะคะได้แก่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงสามเดือนนี้นะคะคนที่เกิดวันเสาร์แล้วก็ที่จริงคนวันเสาร์ไม่ต้องกลัวแหละเพราะเป็นคนที่รอบคอบอยู่แล้วแต่ก็อ่ะระวังไปแล้วกันนะคะคนวันพฤหัสคนวันเสาร์และคนวันอาทิตย์อาจจะยังไม่มีโอกาสดีๆในเรื่องราวของความรักแต่อย่างไรก็ตามเราต้องเปิดเปิดเพิ่มเปิดเพิ่มอ่าเรามาเปิดดูกันดีกว่าค่ะสำหรับคนที่จะเจอความรักทิศทางความรักของคุณจะเป็นคนใกล้ตัวหรือไกลตัวโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เป็นคนใกล้ตัวหรือไกลตัว ว้าว คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักได้ทั้งใกล้และไกลค่ะแต่ละคนที่ดูคลิปนี้อยู่มีชะตาดวงแตกต่างกันนะคะมีคนดีใจด้วยกับคนที่จะพบเจอความรักคุณตกไพ่ราชาราชาถ้วยด้วยนะไพ่จักรพรรดิสองใบใหญ่และไพ่การการเงินถึงเก้าเหรียญนั่นหมายถึงดวงชะตาของคุณน่ะนะคะมีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์จากคนที่มีฐานะที่โคตรดีนะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติมีความเป็นผู้นำสูงนะมีความอบอ้อมอารีเป็นผู้นำแต่ใจดีกับคุณนะคะดุลูกน้องแต่หันมาตะมุตะมิกับคุณนะคะเสียงสองกับคุณนะคะมีความรักมีเสน่ห์เป็นที่หมายปองแต่คุณได้สุดยอดที่หมายปองของทุกคนมานะคะเขาจะเป็นพ่อบุญทุ่มให้คุณได้ทุกอย่างนะคะเป็นสายดูแลนะดังนั้นไม่อยากปิดกั้นใกล้หรือไกลเอาเป็นว่าคุณจะเจอคนที่มีโอกาสนำพาความรักนำพาความสุขและนำพาครอบครัวไปอยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมของชีวิตค่ะดังนั้นดีใจด้วยสำหรับเกณฑ์นี้เพราะฉะนั้นก็จะดีใจด้วยกับคนวันจันทร์ต่อให้คุณเลือกอย่างไรคุณก็จะเจอคู่ดีนะคะจันทร์นะคะอังคารนี่เจอคู่ตามบุญกรรมเนาะตามบุญบุญส่งบุญหนุนนะคะทำบุญร่วมชาติกันมานะเพราะฉะนั้นนะอุ้ยสงสัยจะไปสะท้อนกับคนวันศุกร์ที่สุดละรอบนี้นะแต่อย่างไรก็ตามถือว่าชาวธาตุน้ำมีเกณฑ์พบเจอความรักคู่ดีค่ะเออปรารถนาให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะต่อมาค่ะ รวยไม่รวย เออ เราพูดกันตรงๆเลยนะ จะมากัดก้อนเกลือกินจะมาอยู่กระ เอ่อ กระท่อมปลายนาก็จะกระไรอยู่นะคะ รวยไม่รวยนี่คือคำว่ารวยไม่รวยเนี่ยเป็นข้อคิดเป็นข้อหนึ่งในสเปคที่คุณตั้งเอาไว้ ชาวธาตุน้ำคุณไม่ต้องมาโลกสวยโกหกนะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณก็มองว่ามันเป็นเหตุผลสำคัญในการที่ใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ ถือว่า ถือว่าเป็นตัวตัดสินที่ยอดเยี่ยมของคุณมากๆเลย ต่อให้รวยแค่ไหนสวยแค่ไหนแต่ว่าแย่ๆเลยนะ ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรคุณก็ คุณก็ไม่เอาอ่ะ คุณก็ไม่เปิดใจ ดังนั้นนี่คือข้อชัดเจนของคุณว่าต้อง ต้องมีฐานะ และถ้าไม่รวยตอนนี้ไม่เป็นไรแต่ขอขยัน อ่ะ คุณมีความคิดแบบนั้น ขยันแล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิต ขยัน สู้ไม่ถอยนะ ทำมาหากินเก่ง ไม่เคยย่อท้อต่อชะตาชีวิตนะคะ ขยันหมั่นเพียร คุณชอบแบบนี้ อ่ะ ไม่ต้องรวยมากขอขยัน อ่ะ จัดไป นี่คือสเปคของคุณนะคะ มีความโรแมนติกไหม ขอดูหน่อยความโรแมนติกนะ เป็นคนบ้างาน ทำงานเก่ง ทุ่มเทให้กับการงานนะคะ แล้วก็หาเงินเก่งมากๆนะคะ ถามว่าโรแมนติกไหม เป็นคนไม่โรแมนติกค่ะนะคะ หรือเวลาที่เขาโรแมนติกก็มักจะเป็นช่วงเวลาที่คุณหงุดหงิดใจ ดังนั้นเป็นคนโรแมนติก แต่บัน เขาเรียกว่าเวลาโรแมนติกอ่ะไม่ค่อยจะดูตาม้าตาเรือนะ จะเป็นอารมณ์แบบนี้ แต่เวลาทำงานเขาเป็นคนที่เต็มที่เรื่องงาน ก็อาจจะหลงลืมเลื่อนนัด หรือว่าอาจจะไม่ได้ดูแล take care ตอบสายตอบไลน์คุณไม่ค่อยได้นะ เพราะเขาจะไปโฟกัสเรื่องการทำงานและหาเงินเก่งมากๆ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนที่จะเจอคู่ของคุณนะนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนไม่โรแมนติกเลย แต่เขาเป็นคนที่ถ้าคืออบอุ่นใจเย็นอยู่เคียงข้างคุณตลอดช่วยเหลือคุณได้ แต่การช่วยเหลือของเขาจะมาแบบหยอกเอิน คือเขาเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำ ดังนั้นความว่าโรแมนติกของเขาคือการทำอะไรให้คุณก็ได้ เพื่อให้ชีวิตเรามีความสุข แต่ถ้าคุณต้องการโมเมนต์ เอ่อ ใต้แสงเทียน พาไปดื่มไวน์ พาไปจูงมือเดินข้ามสะพาน เอ่อ สะพานภูมิพล อ่ะ สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา หรือพาไปขึ้นบอลลูนยักษ์ เขาไม่ได้โรแมนติกขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้คัดสรรบรรยากาศขนาดนั้นนะ ไปต่อค่ะ ถ้าเราเจอเขาคนนั้นแล้วนะ จะมีอุปสรรคใดที่เราจะต้องรับมือ ถ้าเราเจอเขาคนนั้นแล้ว โอ้ย ชีวิตคุณก็ไม่เคยที่จะแบบว่า innocent ซะหน่อย คุณก็ผ่านประสบการณ์ความรักจะมากจะน้อย คุณเรียนรู้ได้ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว คุณเก่งไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะคะ ดาบหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณรับได้ทุกอุปสรรคนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่จะพาตัวเองเข้าเข้ากลุ่มเพื่อนเขา เขาเข้ากลุ่มเพื่อนคุณ คุณเป็นคนที่เฮฮาสังสรรค์เข้าใจบทบาทความเป็นเพื่อน ความเป็นสังคม ดังนั้น คุณสบายมากนะไพ่บอกนะ อุปสรรคไม่มีอะไรสำหรับคุณเลย มันอยู่ที่ว่าคุณจะงี่เง่าหรือเปล่า เพราะคุณรู้ดีแก่ใจ รู้ว่าถ้าทำแบบนี้คำตอบผลลัพธ์จะเป็นยังไง จริงๆแล้วคุณสามารถที่จะจัดการบริหารความรักครั้งใหม่ของคุณได้มาดีด้วยนะ คุณจะค่อนข้างมองสังคมเขาสังคมเรานะคะ แลกเปลี่ยนสังคมกัน เข้าไปศึกษาสังคมของเขา พื้นฐานครอบครัว เออ คุณผ่านอะไรมาเยอะนะ เพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้จิบจอยสำหรับคุณ ไม่มีอุปสรรคอะไรที่คุณจะรับมือกับความรักครั้งใหม่ไม่ได้ค่ะ และไปต่อค่ะ ในสามเดือนนี้ความรักของคุณจะมีความแจ่มชัดเบอร์ไหน เออ ขอดูหน่อยนะ มีความแจ่มชัดแค่ไหน โอ้ย ได้คุยแน่ ไพ่สามเหรียญขึ้นมาแล้ว ได้คุย ได้ต่อยอด ได้เรียนรู้ตั้งแต่ที่คุณเจอคลิปนี้เลยนะคะ คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักได้ตาม ตามแนวทางชีวิตของแต่ละคนที่เล็งเห็นเลย เพราะฉะนั้นไม่มีกรอบว่าต้องเจอที่เที่ยว ต้องเจอที่น้ำ ต้องเจอบนอากาศ ต้องเจอในฟิตเนส แต่คุณมีโอกาสเจอตามฐานดวงของทุกคนนะคะยิ่งคนเยอะๆนะคะ ยิ่งดีมากคนมากความมากคู่ซะด้วย ดังนั้นคุณมีเกณฑ์เจอเขาตามบรรยากาศทั่วไป ตามวิถีชีวิตมนุษย์ทั่วไป ตามสถานที่ที่มนุษย์เดินทั่วไปอยู่แล้วนะ ดังนั้นคำว่าความรักคือมันจะเกิดมันก็เกิดนะคะ ตามตำแหน่งของไพ่ทาโร่สาม สามเหรียญเนาะ นะคะ ตามตำแหน่งมนุษย์ทั่วไปใช้ชีวิตละค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณรักสันโดษมากๆเหมือนคนวัน วันพุธนะน่ะไม่เจอ คนวันพุธจะไม่ค่อยเจอเพราะรักสันโดษนะ ดังนั้นคนทุกคนจะเจอหมดนะคะ คนวันพุธเจอน้อยที่สุดนะคะ แต่เขามีความสุขในมุมของเขานั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราววิบากกรรมความรักจะหมดไปหรือยัง จริงๆแล้วอ่ะ ทุกคนอ่ะ เวลามีความรักครั้งใหม่จะเจอ จะเจอบททดสอบความรัก บางคนก็เรียกอุปสรรคความรัก บางคนก็เรียกว่าวิบากกรรมความรัก บางคนก็เรียกว่าด่านความรักด่านเคราะห์นะในหนังจีนนะ ดังนั้นเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์เจออยู่นะคะ ก็ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการพยากรณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเข้าใจมุมมองของความรักก็แล้วกัน ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์ไปด้วย ถ้าคุณอยากเรียนไพ่ยิปซี ถ้าคุณอยากคุยเป็นการส่วนตัว หรือถ้าคุณรู้สึกว่าอยากเรียนรู้ศาสตร์ของโลกใบนี้มีคำพยากรณ์อะไร เผื่อวันหนึ่งเราจะเจออะไรที่ถูกใจ ป่าสมัครสมาชิกช่องนะคะ ตรงนั้นเราจะมีการสอนฟรี หรือว่าแนะนำเกี่ยวกับการแนะนำไพ่ในแต่ละใบด้วยนะคะ ก็ฝากด้วย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากแชร์คลิปเป็นค่าค่าอ่านไพ่ก็จะถือเป็นน้ำจิตน้ำใจหรือกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ